สวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม Minecraft พิกเซลมอนนั่นเอง วันนี้เราก็จะมา มีแขกที่รับเชิญนะครับพิเศษเลยนะครับ
นะใครเป็นแขกกันแน่ตกลง
เออนะครับ อัดสองจอนะครับ ไม่รู้ของ
สองจอฮะใครมาจอผมมี skin
ใครมาจอผมไม่มีนะครับ
<laughs>
ผมใช้ ID เถื่อนนะครับ ID แท้เก็บตังค์อยู่นะครับ
ไรจูสวัสดีฮะ
มาไอ้สัสโถเจอโปเกมอนกันหน่อยเว้ย
อ้าวโยอัดแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวเราอัดด้วยแป๊บนึง เดยวดูซะก่อนเราอัดบนหลังคาด้วย
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเปิดรายการใหม่ มึงเข้าใจกูความหิวกูไอ้หำ
ไอ้หำเดียวเลย
มันไม่มีนี่เลยเฮ้ยจริง
โย่นึกตื่นอ้าวมีโปเกมอนเซ็นเตอร์สองที่เว้ย เกิดมาดีเหลือเกิน
โอ้ คืนนี้
มันโอกโย่
เกิดมาดีมาก
ให้เพื่อนขอดูไข่หน่อยสิ
ยาว นะครับมึงเปิดดิครับ
เดี๋ยวสิโยเปิดยัง
กูเปิดเป็น10 ชาติแล้วครับกูรอมึงอยู่
โอเคได้เดี๋ยวผมขอผมเปิดด้วยนะ
นะครับโอ้ก็วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษนะครับโอ้
อยู่พิเศษพ่ออะอยู่พิเศษที่ไหนวะโรงเรียนมึงเปิดแต่ว่ามึงไม่ไปโรงเรียน ทำไม่สบายดูไม่สบายควยเองอะเล่นเกมอยู่เนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับโรงเรียนผมอะไปนั่นแหละ
อย่ามาตอแหล
ไปแม่งไปแต่เข้าแถว
ไปเข้าแถวแล้วกลับบ้านไม่ต้องไปเถอะนั่นน่ะ
เออ ครับสุดยอด
ไปทำไมว่าไปแล้วเข้าแถว เสร็จกลับบ้านอย่าไปเลย เสียเวลา มันทำอะไรอ่ะอยากตูดแล้วไงมายืนนิ่งๆ ทำอะไรอะไร
คนกระโดดสูงแอะ
หัว ว้าว โอ้ยเจ็บ
มาเราไปเจอโปเกมอนกันหน่อยดีกว่า
เรายังไม่ได้อัดเลยเนี่ยโอ้
อัดดิเฮ้ย
เดี๋ยวสิ กำลังจะอัด
การ live stream นะผมไม่เก่งครับทำเป็นนั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้เป็น YouTube partner
ไม่จำเป็นต้องเป็น YouTube Partner ก็ live stream ได้นะ
บอก
เขารู้ว่ามันเป็นชาติแล้ว
ไม่บอกรู้คะแนนของมึง
อ๋อโอ้ย เออ
กูลืมไปว่ากูไม่มีอาหารกินกูจะตายแล้ว
เออ
แอะนัดเดียวลาก่อนโลก
โยอัดอยู่ปะเนี่ย นะเรายังไม่ได้อัด
อีกแป๊บเดียวเราก็จะตายแล้วลาก่อนโลก
ดีใจด้วยว่ะเดี๋ยวไปงานศพไปกินข้าวฟรี
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นกระสือ
กระสือมีด้วยเหรอ เจจะอัดแล้วนะ
เออ
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้อยู่กับรายการ Time Lock Cast Gaming นะวันนี้เราอยู่ใน Minecraft Pixelmon ครับแล้วก็เราไม่ได้มาคนเดียวด้วย
ครับ
เรามาใครครับ
โยโยล็อกแคสเกมมิ่งครับผม
โยล็อก Cast Gaming นะตั้งชื่อเรียนแบบนี่หว่า
โอ้โหกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเว้ย
อ๋อเหรอ
เออนะครับโอ้
นะเป็นผู้ร่วมที่ร่วมกันคิด channel
นะครับ
หรือเปล่า
อ่ะสองจอนะครับ
สองจอสองจอดูกันได้ แต่ว่าจอคุณโยอ่ะจะไม่มีคนดู
ใครว่าไม่รู้ครับ
<laughs> ใช่ไหม
มากของ
ไม่มีอยู่แล้ว แล้วไงอ่ะคนที่ sub มาด่าทั้งนั้นอ่ะเขาไม่ใช่ sub เพื่อความอยากดูเลยเขา sub เพื่อการด่า
โอ้ผมได้ข่าวไปตั้งนานแล้วสัตว์ ติดตามจาก908 80ตอนนี้
เขา
982
มา sub กับเพลงอ่ะเขาไม่ได้ sub กับอะไรหรอก เฮ้ยทำไมมันมืดเร็วจังเลยอ่ะ จำได้ว่าเข้ามามันก็มืดเลยนี่หว่าทำไร เออ เชิญตามสบาย
นะครับตอนนี้เราก็โอ้โห
แล้ว
เกิดมาในทรัพยากรที่ดีมากนะครับ เจอโปเกมอนเซนเตอร์ทั้งสองที่
อืม เฮ้ยเวล7ไฟแบบ
ลองไปเลย
ไปเลยไม่ได้เราต้องรีบไปเลย โอ้ ทำไมมันโหดจังว่าเวล 7
ดูแล้วบูตอนนี้โอ้โห
ชามันเดอร์
โอ้โหเชียร์
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เชียร์เจ็ดเชียร์
ตบมาเลยอ๋อเป็นไรละ
ด้วยเว้ย แกของมันในตำนาน
นะชามันเดอร์นะ ชามันเดอร์ตบมันลูกตบมัน มันดูดเลือดเว้ยชามันเดอร์ตบมันมันจะตายแล้วโอเคเยี่ยม โอ้เวล8เลยว่ะ
เจอกู
ออกมา เดี๋ยวขอไปฮิวแป๊บ ไปฮิวก่อนดิเว้ย
เอ้ยไม่เอา
เออไปฮิวแป๊บตามสบาย โอ้เวล17ท้าไฟไม่เอาไม่สู้ สู้ได้พี่อย่าสู้เดี๋ยวต้องไปกินเลือดก่อน เฮ้ยเรามีอาหารแล้วเว้ย ทำไมตอนฮิวโปเกมอนมันเหมือนปิ้งปิ้งโปเกมอนเลยวะ อีเสียงไมโครเวฟด้วยปิ้ง
ของ
<coughs> ฮะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมไม่เอาเว้ยไม่ได้ถามด้วยซ้ำ
คือ
Drifloon.
ได้
เคยไหมตอนที่ซื้อของเสร็จแล้วก็จะถามว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมอ่ะเรา
Zorua.
บอกว่ายังไม่ได้ถามเลย
Zorua.
เข้าเซเว่นซื้ออะไรบ้างอ่ะ นะโตโตบ่ายยังนั่งเล่นการ์ดอยู่อีกโอ้
Charmander.
โยมาไฟกับเราไหม เราเวล8แล้ว
Magikarp.
มา ถ้าเกิดโยชนะเราอะเวลโยจะพุ่งไป 10กว่าเลยนะเว้ยมา
Magikarp.
เวล6แป๊บ
Charmander.
เอ
Charmander. Magikarp.
โอ้ยเจ็บ มาเลยมา
Charmander.
สู้กับคอยคิงเนี่ยนะ อะไรวะไม่กล้าเลยโดสู้กับคอยคิง ไม่ไหวไม่ไหว
Carp.
สู้กับตัวที่อ่อนแอสู้กับตัวที่สู้ไม่ได้นะเลย
Charmander.
รังแกตัวที่อ่อนแอกว่าเหรอ มาไฟกันมา เฮ้ย
Charmander. Charmander.
เร็ว
Charmander. Charmander. Charmander.
มาดิ
Charmander. Charmander.
มาเลย
Charmander. Charmander.
ธาตุไฟกับธาตุไฟเหรอ ตีกับอีเบอร์ไม่เข้าแน่นอน
Charmander.
ต้องขวนแล้ว ต่างคนต่างขวนแต่ว่าเวลเราเยอะกว่าการขวนก็แรงกว่า
Charmander. Charmander.
ชนะใสๆเลย เยี่ยมบอกแล้ว
Drifloon.
โอ้โหเอา มา เดี๋ยวเราขอรักษาก่อน ปิง มันปิงโปเกมอนอยู่แล้วไงเนี่ยมาอีกรอบ มาเลย
Charmander. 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 Charmander.
ดีกว่าเมื่อกี้
Charmander.
ไปแล้วว่าโค
Charmander. Charmander.
โอ้ ชนะอยู่แล้วไม่ต้องสู้ก็รู้
Charmander. Charmander.
เมื่อกี้กู
เวลออก
ว่าแล้วสัตว์
เหลือต่อยกดถูกแล้วว่าก็แพ้อยู่เนี่ยบอกแล้ว
Charmander.
มาเวล10แล้วครับ โอ้โห ง่ายเหมือนแย่งไอติมจากเด็กเลยอะ เอาอีกรอบไหม
ดูเวลดิ
มา
Charmander.
มาเลยมาสิมา อะไรวะไม่
Charmander.
โอ้
Charmander.
หนีอะหนี ไม่กล้าก็บอกมาเถอะ
สัตว์ให้กูเวลเท่าไปก่อนเดี๋ยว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 
ป่ามึงจะเวลเท่ากูกูก็ไปไหนแล้วอะ
ไอ้สัตว์กูยังแพ้
<laughs> อะไรวะกากจัง
Charmander.
โอ้โห
Charmander.
มิว มิว มิวบ้านไหนตบชาพันเดอร์เลือดเหลือ8อืม ซ่อม รักษาไม่ใช่ซ่อม เห็นเป็นเครื่องยนต์หรือไงโปเกมอนเนี่ย
Charmander. Charmander.
บ้านนี้เราทำในโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยนะ โยเราจะทำบ้านในโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือว่าทำข้างนอกอ่ะ
Charmander.
ขี้เกียจหาโปเกมอนเซ็นเตอร์
เฮ้ยเราว่าทำข้างนอกดีกว่าเราไม่เบียดเบียน วางแถวนี้แหละ เนี่ยวางตรงเนี้ย นี่
Charmander. Charmander.
มึงจะเวลก็เวลไปเลยเราไปลงเหมืองดีกว่า ใช่ก็หาอาหารไปสิ ในเหมืองก็มีโปเกมอนนะได้เวลไปในตัวด้วย เชิญ ไม่มีใครห้ามสักหน่อย
Oddish.
<laughs> มามอนตุง ทำไมชื่อตลกจังวะ
Magical.
โอ้โหปาฏิหาริย์แล้วครับเวล11สู้เวล18อ้าวทำไมตีไม่เข้าวะ
Oddish.
โอเคเข้าแล้วโอ้โหเวล14เลยเยี่ยม บอกแล้วมาทางนี้ลุ่งกว่าเยอะ ขุดไม่ได้เนี่ยต้องขุดกับที่ขุดเหล็กไม่ก็หิน โอ้
ลงเหวกูขอ
จริงดิ มีอาหารไหมขออาหารหน่อย เฮ้ยพลครัวอะไรไม่ได้เอาอาหารมาเนี่ยโอ้พระอาทิตย์เวล49อยู่ในถ้ำด้วยพระอาทิตย์อะไรอยู่ในถ้ำเนี่ย โอ้หมดแล้ว เคยเห็นไหมพระอาทิตย์อยู่ในถ้ำ มาทำไม โอเคเดี๋ยวนี้ค่อยมาขุดยังไม่มีเหล็ก
Charmander! Charmander!
นัดเดียวตาย
<laughs> เวลมัน49นะ49
ขอฟัง
เดี๋ยวเราทำแป๊บหนึ่ง ลงเหมืองก่อนตอนนี้
โปเกมอน
เออเราลืมใส่ texture pack ว่ะ ไม่เป็นไร part หน้าค่อยใส่
ยอมอย่างนี้เลย
เป็นไรวะ อะไรไปด่ามัน อ้าว โอ้ชีวิตรันทดขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยอยากชนะเราถึงขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องไปตีไว้ว่าสองอ่ะ โอ้โหเพลงโปเกมอนนี่ช่าง ชีวิตไร ชีวิตไรวะ
Charmander!
อ้าวไปไล่มันทำไมมันไม่ได้ทำอะไรผิดหน่อย
Charmander! Charmander!
เห็นไหม
Charmander!
ขนาดกับมังกรมึงยังเกลียดเลยแล้วนับภาษาอะไรโปเกมอนมึงจะรัก
Charmander! Charmander! Charmander!
โอ้ my god โยรู้ไหมเราเจออะไร โย ไอโย เจอบอสเว้ย เราเวล14เว้ยบอสอย่างน้อยต้องเวล30อ่ะ มันโหดไปอ่ะบอสเนี่ย <coughs> เป็น ระดับเราแล้ว
Charmander!
โดครับง่ายนิดเดียว ไป โอเคเดี๋ยวครับให้ จะบอกนะหน้าที่หาบอลนี้ตกเป็นเราอีก ใช่ไหม อะไรวะมึงเห็นกูอยู่ไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปหา เราเดินออกมาโคตรไกลเลย อาหาร อาหารด่วน ไหนวะ โอ้ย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  หิวแล้ว <coughs> ไม่ เฮ้ยเราความหิวแล้วเนี่ย อ้าว ก็บอกแล้วเพลงโคตรเพราะ จะตายแล้ว
Charmander! Charmander!
ข้าวมึงเคยโตบ้างไหมเนี่ย นี่กำจัดวัชพืชดิ มันแย่งโตอ่ะ ปลูกกันแล้ว เดี๋ยวทำกองแป๊บนึง อ้าวบรรลัยแล้ว เร็ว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  เออ เยี่ยม เยี่ยมเลย โอเค ข้าวยังไม่โตอีกแล้วมาเดี๋ยวช่วย กวาดแป๊บ โอ้ย เวล14ท้าสู้โอเคได้ไฟแป๊บ
Charmander! Charmander!
ชีวิตมึงอับตกถึงขนาดต้องทำแบบนั้นเลยเหรอ
Charmander!
เอ้ยไม่ใช่อับตกตกอับสิโอ้ เล่นเองแก้เองด้วย
Charmander!
ไก่
<coughs> จะได้ เฮ้ย
เนื้อไก่อยู่สอง
เฮ้ยมีอะไรนะ มันอยู่ในกล่องอ่ะ
ไป เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มีน้ำตาลอ่ะ
เฮ้ยกูได้ไก่ ตัว
ปิ้งโปเกมอนอยู่ เอ้ยเรามีเตาอบแล้วไม่ใช่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์ เห็นดังปิ้งอยู่ โอ้มีอะไรบ้างดูสิ
Gloom.
โอเคเดี๋ยวขอไปทำฟาร์มฝั่งนู้นก่อน ตรงนู้นมีน้ำอ่ะ ลองทำหลายๆที่ไว้
กินไก่
กินกินเอามาสิ ทำฟาร์มแป๊บ
ไก่อยู่ในเตาผิง
อ้าว พี่เดี๋ยวมันอยู่ในเตาผิง
เตาผิง
ก็ถูกแล้วนี่ใช้เนื้อไก่อยู่ในกล่องคราฟเหรอ
กูทนไม่ไหวกูจะกินแล้วนะมึง
ใจเย็น ไปในกล่องมีไฟไหม อ่าฮะ
Charmander.
มีอยู่สองอันน่ะ ของเรา โอเคเอามาแป๊บนึงโอ้ไก่ยินแป๊บหิว <coughs> ไม่ แน่นอน อยู่ที่เราไปทำฟาร์ม ไม่อ่ะ ทุบทำไมวะฟาร์มมันกำลังโต เสียดายนั่นน่ะ มันจะโตแล้วน่ะ
มีอยู่ห้าเอาไป
มีอะไรอ่ะ เกลมาให้หมดเลย ยังไม่จบก่อนไม่เราไม่จบง่ายๆหรอก <coughs> เฮ้ย ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย18 นาทีแล้วจะจบก่อนไหม ไม่อะอย่างน้อยเราต้อง20กว่าๆนั่นแหละเราจะจบอะ โอ้
Charmander.
เอาตายเลยอะ ไหนโยไฟกับตัวนี้เนี่ย
มึงดูเวล
Charmander.
ขนาดเราเวล15เรายังตายอ่ะ
กูไม่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวนะ15เหรอเฮ้ยอีกเวลเดียวมันก็จะ ล่างสองอ่ะนี่
Charmander.
เอามันจะมีร่าง
โอเค ได้เราจะล่างสองแล้ว
ก็จะบินได้ดิ
ล่างสองเว้ยไม่ใช่ล่างสาม
ร่างสามด้วย
ล่างสอง ล่างสามด้วยบินได้36รู้ไว้ก่อนกว่าเราจะเก็บได้ล่างสามโคตรสุดยอดเลย ตอนเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหญ่อะ นั่งเก็บมันทั้งวันทั้งคืนอะไม่ยอมนอนอะ
Charmander.
เวลจะ up แล้ว
Charmander. Charmander. Charmander.
ต้องการอะไรนะ
นะครับผม
หนู
ของหน้าจอผมนะครับน่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ
จบแล้วเหรอ เอเรายังไม่จบ
อะไรครับ
เฮ้ยเราก็จะจบเหมือนกันเนี่ยเราอัดแค่20 นาทีก่อน อ๋อมันมีคลิป Unturned เว้ย Unturned เราอัดครึ่งชั่วโมงเอาไว้ก่อน มันลงไปได้ไงไม่รู้ลงทั้งคืนเลย ไม่คือเราเปิดคอมทิ้งไว้อะ แล้วเราไปทำอะไรรออะกับ คืนนึงอะคิดดูดิกว่าจะลงคลิป Unturned ครึ่งชั่วโมงเสร็จอะ กับโยล็อกอะไรล่ะกับเราไม่ใช่เหรอ